เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มีอีกหนึ่งเว็บขุดนะครับ มาฝากเพื่อนๆเนาะ ก็คือเว็บตัวนี้นะครับ Zeleex เนาะครับ ก็ จริงเว็บตัวนี้ก็เปิดมาได้หลายวันอยู่แล้วนะครับ ก็เกือบเดือนแล้วเนาะนะครับ ก็พี่ได้สมัครทิ้งไว้นะครับ ก็ขุดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้เอามารีวิวเนาะเพราะว่าพี่ติดภารกิจงานสีดำเนาะก็เมื่อจบภารกิจแล้วก็ จะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยได้ร่วมพิสูจน์ด้วยกันนะครับ ก็ เป็นอีกเว็บหนึ่งเนาะเมื่อสมัครแล้วนะครับ ก็จะได้รับเนี่ยแรงขุดฟรีนะครับที่ 111 gh นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับก็ วิธีสมัครนะครับ ลิงก์พี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็กดเข้ามาที่ Register ตรงนี้นะครับ พี่แปลเป็นภาษาไทยดีกว่าเนาะ โอเค นะครับ การลงทะเบียนนะครับ กดตรงนี้นะครับก็อันดับแรกก็กรอกชื่อผู้ใช้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ไปกรอกอีเมล ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะ1รอบนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ อีก1รอบนะครับ กดที่ติ๊กเครื่องหมายถูกอันนี้ด้วยนะ อันเล็กตรงนี้นะครับแล้วก็มาแก้แคปชั่นตรงนี้นะ แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ อันนี้พี่สมัครทิ้งไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราพี่เข้าสู่ระบบเลยละกันนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแผงควบคุมนะครับ หน้าแรกนะ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับ ข้อมูลการทำธุรกรรมเนาะ การฝากยังไม่มีนะครับ อันนี้พี่ไม่เน้นฝากเนาะ เพราะว่าอยากจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นสายฟรีทั้งหมดนะครับ โอเคนะ ก็ยังไม่ได้ถอนเหมือนกันนะ โอเคนะครับ เพราะว่าพี่ก็ขุดทิ้งไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็พี่ขุดในเหรียญLTC นะครับ ตอนนี้อยู่ 0.002 แล้วนะครับ เหรียญทั้งหมดที่ขุดได้นะ ก็มี Bitcoin นะครับ BTC นะLTC นะครับ เหรียญ DOT นะครับ BCH นะครับ TRX นะครับ แล้วก็ขุดเป็นเหรียญ USD นะครับ ดอลลาร์เนาะ สามารถกดลงทุนซ้ำได้นะครับ ตรงนี้นะ เพื่อเป็นการเพิ่ม hash ของเรานะครับ เพิ่มพลังขุดของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าเราได้รับมาก็111 hash นะครับ 11 นั่นเองเนาะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นรายการข้อมูลเนาะ พี่ก็ลงไป Litecoin เต็มที่เลย100นะครับ ก็ ทำไมชอบขุด Litecoin เพราะว่าเหรียญในเอาจริงๆคือ พี่จะเลือกเหรียญที่ถูกที่สุดนะ เพราะว่าการขุดมันจะได้ขุดไวนะครับ อย่าง BTC เนี่ยส่วนมากพี่ไม่ค่อยขุดเนาะ เพราะว่า ก็รู้อยู่ว่ามันแพงการขุดมันน้อยเนาะ มันจะช้านะครับ ทีนี้พี่ขุดเหรียญ Litecoin ส่วนมากพี่จะเลือกเหรียญ LTC นะครับ ไม่งั้นก็เป็น DOT ไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหน้าแผงควบคุมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่การขุดอันที่2นะครับ ก็ นี่ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดเครื่องขุดเนาะโอเคนะเดี๋ยวนี้พี่กดปุ๊บ อันนี้พี่ปิดอันนี้พี่ปิดแล้วนะครับ เขาก็จะเซตตั้งค่าให้เราใหม่นะ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเปิดเครื่องขุดวิธีเปิดก็ลากนี่เลยครับปึ๊บไปให้สุดเลยนะ นี่เป็น 100% แล้วเห็นไหมครับโอเคนะวิธีเปิดเครื่องขุดนะครับก็คือแบบนี้นะ โอเคการลงทุนซ้ำเนี่ยสามารถลงทุนได้นะ แต่พี่ยังไม่กดเนาะเดี๋ยวเอาไว้ถอนก่อนละกันนะครับก็ อันนี้เป็นเครื่องคำนวณนะครับเครื่องคำนวณเนาะลองกดดูนะครับ ตอนนี้นะครับพลังขุดเนี่ยรายได้เนี่ย ประมาณเท่าไหร่นะนี่ต่อเดือน แต่พี่ยังขุดไม่ถึงเดือนเลยนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับก็เป็นอัตรารายได้นะครับสำหรับพลังขุดสายฟรีนะประมาณนี้นะครับ โอเคนะ กดออกก่อนนะครับ ส่วนการถอนนะครับไปเงินฝากพี่ขอข้ามเลยนะพี่ไปถอนเลยนะครับ โอเคนะครับวิธีการถอนก็ กดที่ถอนนะครับแล้วก็มาเลือกนะเลือกเหรียญที่เราเนี่ยเปิดขุดไว้นะครับก็คือ Litecoin นะขั้นต่ำอยู่ที่ 0.05 นะครับ 0.05 ยอดยังไม่ถึงนี่อันนี้ยอดของเรานะครับก็อีกสักพักหนึ่งนะ สักพักหนึ่งก็รอคิวอัปเดตละกันนะครับผม ทีนี้นะครับก็วิธีแนะนำเพื่อนนะครับก็คือโปรแกรมพันธมิตรตรงนี้นะครับหรือ partner นั่นเองนะ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปนะ Copy ไปให้เพื่อนๆเนี่ยสมัครผ่านลิงก์ของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือแบบโปรแกรมการเนี่ย การอ้างอิงนะครับของเพื่อนแต่ละคนเนาะเพื่อนที่ สมัครผ่านลิงก์เรานะครับแล้วก็เพื่อนที่ลงทุนเนี่ยเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ก็ตามนี้เลยครับ รายละเอียดได้นะโอเคนะอันนี้พี่ยังไม่ได้ถอนนะเว็บนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเว็บนะครับก็เดี๋ยวจะลง ต่อกันเลยเนาะส่วนนะครับส่วนคำถามที่พบบ่อยค่ะตรงนี้นะครับ อื่นๆนะครับอื่นๆเนาะนอกเหนือจากที่พี่อธิบายไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาอ่านตรงนี้ได้นะคะนี่การถอนขั้นต่ำนะครับของแต่ละเหรียญ ตามนี้นะครับกดเข้ามาดูได้นะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือจำนวนการถอนใช่ไหม แล้วจำนวนการฝากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการฝากเนาะขั้นต่ำคือ$1นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาอ่านดูรายละเอียดกันได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ ประมาณนี้นะเว็บขุดเปิดเครื่องขุดเนี่ยทิ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะครับกดออกไปได้เลยนะโอเคนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาดูว่าถึงยอดถอนหรือยังนะครับทีนี้การถอนเนี่ยก็ขอติดไว้ก่อนเหมือนเดิมนะครับก็ เอาไว้รอถึงยอดขั้นต่ำในการถอนแล้วเนาะก็จะมาทำคลิปอัปเดตเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมีตังด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ